Maybe we got to do better. Maybe we gotta do it together. Maybe we lost our way somehow.
อัดแม่ง
ตูมด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกมเจ็
ยังไม่ทันเข้าเกมเลย
ดตาย7วัน <laughs> เจ็ดตาย7 เดือน
7วันแห่งความตาย
เฮ้ย
หวัดดีโย
7วันแห่งความ
ไอชื่อพี่ยังเป็นชื่อ player อยู่เลยพี่ <laughs> พี่ไม่เปลี่ยนชื่อวะ
อ้าว เหรอ เปลี่ยนยังไงวะ
ต้องไปที่นี่พี่ เหมือนในแบงก์อะมันเปลี่ยนไปที่อะไรวะตัวสร้างพอสร้างตัวละครอ่ะ มันก็ต้องให้ขึ้นใส่ชื่ออยู่ว่าใส่ชื่ออะไร
เปล่าก็เข้ามามันก็เป็นอย่างนี้เลย
เออช่างมันไม่เป็นไร เก็บของก่อนเก็บของ
เก็บอาหารก่อน
แบงค์มายัง
ยังไม่เข้าเลย ยัง
ไอ้เหี้ยแต่กระยางยังมีขวดอีกไอ้เหี้ยเก้ เฮ้ย เออแม่งทำไมกูไม่ดูสิ่งของที่จะ craft วะไอ้สัตว์ไม่มี craft เลย
มีแต่ค่ะ
แม่ง เฮ้ยกระสุนลูกซองแต่กูมีลูกซองเยอะเก้เพื่ออะไร
คน
ดีไฟ
เฮ้ยกูได้ยินเสียงซอมบี้ว่ะ
หึที่ไหนอะ
แหตรงไหนก็ได้
เฮ้ยเรายกของมาเอามาทำได้นะ
เฮ้ยอยู่ข้างบนอ่ะซอมบี้
เออช่างมันเดี๋ยวผมเอาของมาเอามาบังก่อน
อู้
เพื่อไม่ให้มันเข้ามา โอเคไหม
เอามาขายทัวร์ก่อน
อย่าเราพัก
แม่งไม่มี
ไอ้เชี่ยกระต่ายมาตายห่าเลย
เราอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะเว้ยตรงนี้แม่งพื้นที่แม่งอดอยาก
เฮ้ย
ปากแห้ง
แป๊บนึงเออก็คือผมเอาของมากั้นก่อนไง
ยากไร
เผื่อซอมบี้มันเข้ามาเราก็แย่ ผมก็ส่วนก็หมดเลยเนี่ย
ตรงนี้มีอาหารว่ะเก็บอาหารก่อนดีกว่า
เตลก
เพราะแม่งมีแต่กระสุนไม่มีปืนเอ้ยมีปืนอะแต่กระสุนหมดไอ้ปืนพกอะ
ปืนไม่มีกระสุน
มันให้กระสุนอะไรมา
กระสุนลูกซอง
เจริญเลย
ช็อตกันน่ะ นี่คนบ้านหมดยัง
ขนหมดแล้ว
ตอนนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญสองคนครับ
โอ้
อยู่กับน้องแบงค์ซาซีจีครับ
ย
แล้วก็พี่เดย์ ซัมเมอร์เซลทุยไม่ใช่ Salamander Hunter ถังเอ้ย
เฮ้ยเกือบตายว่ะ
พวกคุณอยู่ไหน
แล้วกระดาษมันไม่ทำอะไรได้วะ
ขอด้วย
เออผมมีเนื้อเอาว่าล่ะ
เก็บให้หมดเว้ย
เฮ้ย
แต่ว่ามันต้องย่างก่อนพี่ แต่ไม่รู้มันย่างยังไง
เหมือนมังกรบาร์บีคอนอ่ะ
ไม่รู้มันย่างยังไงแค่นั้นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเจอพิวคิวเว้ย
มีแขก
ฮะเจออะไร
อย่าไปติดชิวนะขอแดกก่อนแล้วกัน
อ่ะเจออะไร
แม่ง
อ้าว
ได้ยินเสียงยาแล้ว ตู้เย็นมีอะไรเปล่าวะ แม่งไม่มีเหลือเลย
ไม่มี
เฮ้ยโอ้
หมด
ใครแดกไปหมดแล้วเนี่ย
โหไอ้เหี้ยทำไมมึงไม่เก็บตรงนี้ครับ ตรงตู้เซฟ
ไหน
ได้ MP5 มา
ไม่มีอะไรเลย
เอ้ยให้ปืนพกใครเอาไปเลย
อยู่ไหนอ่ะ ออกมา
นี่ปืนพกอยู่ตรงนี้มาพี่
ไหน
เฮ้ยปืนพกเยี่ยม
มาดิแบงค์
โด
แบงค์มานี่อยู่ข้างบน
กำเงียบ
เดี๋ยวปืนหายพี่ไม่
ไอ้สัตว์ยิงหัว
ไม่มีปืนไม่มี
อะไร
ไม่แตก
กระสุนนะ
หยิบตั้งนานแล้ว
เฮ้ยซอมบี้มาเหรอ ซอมบี้มาแล้วเหรอ
เร็วเร็ว
ขึ้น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 
ซอมบี้อ้วน
เอาจุดจุดจุด ขึ้นขึ้นขึ้น
ซอมบี้มาเดี๋ยวเคลียร์ให้
มีปืนเหรอพี่
มีเก็บได้มาจากรถเนี่ย
นี่ไงอยู่ข้างล่าง player เฮ้ยเรา
ลูกซอง
เฮ้ยนั่นใครอ่ะนั่นซอมบี้เปล่าเรายิงเขา
จะอยู่เมืองเราจะอยู่ที่นี่หรือว่าย้ายเมือง
เราต้องเข้าเมืองเข้าเมืองเมืองอาหารเยอะกว่ามีที่กำบังดีกว่า
โอ้โหกูรู้ดีครับครูคนนี้ อ่ะไปก็ไป
โอ้รู้ดีไม่ใช่มาก่อนไม่ใช่มาก่อน
แล้วเราจะไปเมืองไหนกด M ดูเลย เนี่ยผม MP5 พวกคุณไม่ต้องกลัวครับไอ้อาหารผมหิวอ่ะ แล้ว พอจะย่างอ่ะพอจะย่างเนื้อกระต่ายนี่ทำไงวะ
โอ้
ไม่รู้อ่ะ
อยู่ขึ้นไกลเลย
เอ้ยอย่าโดนกับดักนะเว้ยแม่งกับดักแม่งแรง
ไหนอยู่กันไหนกัน เนี่ยพี่เดย์ แล้วแบงค์อ่ะจะย้ายเมืองเลยไหม
ไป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 รอด้วย
เฮ้ยโหพี่ยิงระเบิดทำไม
อ้าวเราต้องไปจากที่นี่เราไม่อยู่ตรงนี้หรอก
โอ้โห
เราไม่อยู่ไม่โง่หรอก
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ ทางนี้ออกได้
อย่า ไปแล้ว <laughs> โดนข้ามไปแล้ว
player ไปแล้ว player ไปแล้ว
โอเคเราต้องขึ้นเหนือไป
นี่ไง ขึ้นเหนือด้วยนะ
ขึ้นเหนือไป
จะมีใคร warp
ตามพี่เดย์ไปแม่งไปดิมา ผมมี MP5 ไม่ต้องกลัวทุกคนนะทำไมหน้าทุกคนมันเหมือนกันทุกคนเลยวะ
ไม่รู้อ่ะ
เอาก็
มันมีให้
เอ้ย
ผู้ชายก็ผู้
เปลี่ยนตัวละครได้เมื่อกี้ผมเป็นตัวละครหญิงมันเปลี่ยนเป็นชายเลย
เอ้ยตรงนั้นมีรถอ่ะไม่ต้องสนใจซอมบี้เว้ย
เกิดมาเหมือนกันอีก ไปเถอะไปเถอะวิ่งเถอะ
ไปเลย
ไอ้รถตรงนั้นเก็บแล้วนะพี่
เอ้ยวิ่งผ่านโหเพียบเลย
การผจญภัยสามเกลอ
บอกเก็บแล้ว
เพียบเลยข้างหน้า
ยิงอยู่ยิงอยู่
เอา โอ้
พี่พยาบาลพี่พยาบาล
ไอ้ลุงกระสุนไม่หมด
อืม
กระสุนไม่หมด
ของเฮ้ยได้ของเก็บ
ลุงให้ปืน
ไปรีบไปเร็ว
ของเก็บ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 ไปหมด
โอ้ลุงผมไม่ได้อะไรเลย
ข้างหน้ามีสะพาน
พี่พอกระสุนใกล้หมดอะอย่าเพิ่ง reload นะยิงกระสุนให้หมดแล้วค่อย reload เดี๋ยวกระสุนมันจะหาย
ไอ้ลุงเอา ไอ้คุณลุงครับลุงเอาปืนที่ไม่มีกระสุนมาให้ผมครับ
ขอโทษทีมันจำเป็นลูก
เอ้ยข้างหน้าซอมบี้
โอ้
มัน
เยอะว่ะ
เอาปืนตบหน้าก็ไม่ได้
โง่หมดเลยเว้ย อย่าหากระสุนใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร
ไอ้ตรงนี้อย่าเข้าไปนะเว้ยตรงนั้นมีซอมบี้เยอะ
เฮ้ย จะแวะบ้านตรงข้างๆไหม
เฮ้ยได้มาแล้วเว้ยได้
ซอมบี้เยอะ
เอาป่ะ
มาแล้ว
แวะ
ได้มาแล้ว
ข้างๆป่ะไปดูรถหน่อยดิมีปืนมีอะไรบ้าง
ไม่มีอ่ะ
น่าจะไม่แหละ
ไม่เอ้ย ไปเมืองแม่งก็ไกลอะเนี่ย
ไม่มีอะไรเลย
ไม่ไกลข้างหน้าเองบ้านไป
ไปไป
ข้างหน้าเองด้วยนะ
เจอบ้าน
ผมมีไม้คุณไม่ต้องกลัว
ผู้เป็นเล่ง เมื่อกี้ผมน่าจะเอาหนามมาเยอะๆพอเอานี่ได้กันซอมบี้เข้ามาได้
อย่าเถียงดิ
ฆ่ากระต่ายมันได้เนื้อด้วยนะแต่ว่าไม่รู้ง่วนไม่รู้เอามาทอดยังไง
โอ้ เ
ใครหิวน้ำบ้างไหมหิวน้ำหิวอาหารบ้าง
พี่เอ้ยผมไม่หิวเอ้ย
ตายแล้ว กูตาย
ใครตาย
เอ้า
แล้วกูตาย
อ้าวเวน
ตัวอะไรตาย
ไม่ได้เกิดใหม่ได้
โดนฟองกูตาย กูตายแล้ว
มีอะไรแดกมั้งวะ
แดกอาหารแดกน้ำก่อน
แม่งกินสดๆไม่ได้เลยนะ เฮ้ยหวัดดีนายเฮ้ยเรามายกชนแก้วกันดีกว่า
กินได้
เฮ้ยต้องสงสัยต้องมีใหม่
อันนี้มันแดกอาหารหรือน้ำอ๋อแดกน้ำ หมดเลย
แดกน้ำถ้าเป็นขวดโหลอ่ะเป็นน้ำแต่ถ้าเป็นกระป๋องอ่ะอาหาร
เออ เฮ้ย
มายังแบงค์
เอ้ยซอมบี้
อุ้ย
เฮ้ยโอ้โหแบงค์แม่งอยู่นู่นเลยอยู่ที่เดิมอ่ะ
ตัวอะไรวะ
อยู่ที่เดิมอยู่ในโกดังตรงนั้นอ่ะเราอยู่ตรงแถวนี้ก่อนพี่รอแบงค์ก่อน
ปล่อยเขาเถอะ
เออซอมบี้
อย่าเหยียบต้นกระบองเพชรนะเว้ยแม่งเลื่อนรถกันเยอะเลย
รู้เรือเป็นรถพี่ผมทำไมไม่เก็บของในนี้มันเอาคราฟได้รู้เปล่าคราฟอะไรได้ผมไม่รู้อ่ะไม่ต้อง
ไม่รู้
ไปหาเว็บมาให้หาเว็บมาดู
อ้าว ลุ
เอ้ยเจอปืนลูกซองกับ
เฮ้ย
ง
ปืนลูกซองขอกระสุนลูกซอง
ลูกซองโอ้เก็บเลย
ขอกระสุนลูกซอง
อย่าเอาปืนให้แบงค์
เอาปืนมีกระสุนเยอะ
เนี่ยมีครับเดี๋ยวผมลองคราฟมั่วๆหน่อย
โอ้
หนึ่งสอง ไม่ได้วะ
เกมนี้เกมนี้ซอมบี้แม่งเยอะสัสสัส
เฮ้ยเจอปืนพกว่ะ
ลุง โอ้ลุงแม่งไปถึงนู่นอ่ะผมยังอยู่นี่อยู่เลย
น้ำมันด้วยเก็บน้ำมัน เฮ้ยเจอปืนกระสุนลูกซองด้วย เดี๋ยวเอากระสุนลูกซองให้แบงค์ดีกว่า
แหละ
อืม
กูจะตัก
ดีแล้ว พี่อย่าเพิ่งรีบไปดิแบงค์มันยังไม่มาเลยผมจำได้ตอน
มันก็บอกเพชรตา
เป็นไรเดี๋ยว
ตรงนั้นอะถ้าเราข้ามไปสะพานจะพังนะ
เอาเหรอ
เออแบงค์มันจะข้ามไม่ได้ผมจำได้ตอนเห็นออยมาเล่นอะสะพานพังเลยบอกอย่าเพิ่งไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูก่อน
โอ้ ผมก็รักเพื่อน
ของเต็มเลยดูดิ
โอ้ลุ
เฮ้ยลงน้ำได้เปล่าวะ
ง
ลงน้ำ
น้ำน่าจะเป็นน้ำบริสุทธิ์อะ
ก็ตายมั้งอะ ตายหรือเปล่าวะ
น้ำสะอาดนะเว้ยมึงอย่าดูถูก
พี่ลองลงไหมล่ะ
ขาวจั๊วอะไรเนี่ยไหมเนี่ย
พี่ลองลงไหมล่ะ
เอาดิ เนี่ยเห็นไหมไม่เห็นมีอะไรเลย
โอ้ยสดชื่น
เนี่ยตักน้ำโชว์เลยเห็นไหม
เดี๋ยวรอแบงก์ก่อนแบงก์
เออน้ำสะอาดบริสุทธิ์
เฮ้ย ตักน้ำได้ด้วยเหรอโอ้โหดื่มอร่อยเลยมึง
สุด เออ
ลุ
เนี่ย เนี่ยข้ามแม่
ง
อาจะ เสียงอะไรวะ
เรียกว่าซอมบี้จะทำลายตรงนั้นข้ามแม่น้ำไปดีกว่าถ้าไม่ข้ามสะพานเนี่ย
เออ
เออตาย
ดื่มดื่มเอ้าแก้วกูหมดเลยแป๊บนึง
ต้องไปโหลดขวดโหลเปล่า
เป็นคนโลเหมือนพี่อะ แบงค์ยังไม่มาเลยพี่รอก่อนดิพี่รีบไปไหนวะ
เอ้าก็ไปเคลียร์ซอมบี้ก่อนไงแบงค์เขาจะได้ไม่เปลืองกระสุน
โอ้โหไม่ต้องปืนกระสุนเลยนะ
ไม่มีกระสุนไม่มีอะไรเลย ตัวเปล่า
ว่าเก็บหมดแล้ว พวกพี่เก็บหมดแล้ว
เอ้ย เด็กมาแล้ว
เฮ้ย ดูมีอะไรบ้างมีอะไร
ไม่มีของอะไรเลย
ซอมบี้นอนเกลือนเลยโอ้เก็บ ซอมบี้หัวเมียเปล่าวะเนี่ย
เฮ้ยระวังซอมบี้ข้างใน
โอ้สะพาน
มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
สะพาน
เฮ้ยต้องวิ่งออกหลบแสง
โอ้ย
ลุง โอ้สะพาน
ไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยเขา
โอ้โห
กันเลยมันเละแล้ว
อีกแล้วเหรอ โอ้บ้านหลังนี้เราคงอยู่ไม่ได้แล้วล่ะแต่น่าจะมีของดี
ไปเข้าไปในบ้านเลย พี่ยิงระเบิดตรงนี้ไหม ยิงไหมตรง
เดี๋ยวยิงเลย
เฮ้ยจะข้ามสะพานไงอ่ะ
นี้ระเบิดอะ
เฮ้ยเฮ้ยออกก่อน
ลุงจะข้ามสะพานไง
ยิงเถอะ เอากระสุนหมด
หมาดีเร็ว ไม่ช้าเพราะเองเนี่ย ยิงแม่งเลย
โอ้โอ้
พวกคุณจะรีบไปไหน
เฮ้ยมีอะไรบ้างเก็บ
โอ้สะพาน
มีอะไรบ้างเก็บให้หมด
ลุง
โอ้ยไอ้เชี่ยโดนโอ้
ระวัง
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเจอโอ้ โอ้
ช่วยก่อนช่วย
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวเฮ้ย
โอ้ย
โอ้ป่า
อ้าว
อยู่น้ำ
เป็นไรเปล่า
เอา
ไม่มีอะไร
แม่งกระสุนแม่งไม่ใช่ก็โอ้โห MP5 ไม่ใช่กระสุนปืนนี้ด้วยไอ้เชี่ยเอ้ยเวน
เว้ยเลย
แล้วเลือดต้องใช้อะไรแดกวะเนี่ยโอ้ยตายอ่ะ
อะพิวไอ
เฮ้ยนี่ไง painkiller เยี่ยม
พิว เออพิวคิลเลอร์อะไรแหละช่างแม่งเถอะ
จำได้
เฮ้ยกับดักระวัง
จำชื่อได้เลย painkiller
อู้
มีอะไรบ้างวะมัน มีครีมกันแดดด้วยเหรอ
ไม่มีอะไรเลยอะหิวอ่ะไม่มีอะไรกิน
เอา เอากระสุนลูกซองไป
แบงค์มาเอาลูกซองไหม
เออแบงค์เอากระสุนลูกซองก่อน
เอามา
เอาเนี่ยอยู่ใต้ตีนเนี่ย
ไหน
ตายตีด้วย
เนี่ยอยู่ใต้ตีนเนี่ย
หืม
ลูกซองผมมีต้องสามอันเลยแม่งยัดขี้
ไปแล้ว เอามา เอามา
ใช้ทั้งลูกซอง
เฮ้ย
ผมมา
จะใช้ทั้ง
painkiller เก็บครับ อย่าน้ำไม่เก็บ
มีแต่กระสุน
น้ำแม่งมีเกลือนแล้ว
ไม่มีปืนจบ
หมอบกูหมอบไงวะ
โอ้ผมมีแต่
เก็บมายังหรือเราจะพักที่นี่พี่
ผมไม่มีปืน
อะ
จะพักที่นี่ไหม
ยัง ไม่ดีบ้านเละขนาดนี้มันใจไปเหรอ
<laughs> เผื่อไงโถมันกี่โมงแล้ว6 โมงกว่าแล้วนะพี่เฮ้ยผมได้เตียงนอนไหม
อะ
เฮ้ยผมมีที่นอน
เตียงนอนแต่นอนไม่ได้อะปัญหาเกมนี้แม่งบั๊กเตียงนอนนอนไม่ได้
ไม่ครับ
แล้วเตียงนอนไม่รู้ทำอะไร
เก็บเศษเหล็กก่อนเผื่อไปคราฟได้
เฮ้ยผมมีแต่กระสุนลูกซอง
เฮ้ยมีน้ำมันตรงนี้ด้วยนี่ว่า
ผมมีแต่กระสุนลูกซองแต่ผมไม่มีปืน
เออไอ้ปื้มมึงเอาไอ้เขามึงเอาไปปืนลูกซองให้เขาดิ ไอ้
อยู่ตรงนั้นแล้วตรงหน้าบ้านอ่ะเห็นป่ะ
เออไปเอาหน้าบ้านดิบ่นอะไรอยู่เนี่ย
แต่ว่า
เฮ้ย
ลุงไม่บอกอ่ะจะไปรู้ไหมล่ะ
จะไปรู้ว่าละว่าเองเอาลูกซองไปแล้ว
ไอ้คุณเอ
เรา
คอหาเออ
เรายังไม่ถึงที่จุดหมายเลยเนี่ยปัญหา
เอาไงต่ออะตอนเนี้ย
ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทาง
เออจะกลัวอะไรปืนนี่ตั้งแยะหลายกระบอกสองสามกระบอกซอมบี้มาหลายตัวก็ยิงแจกให้มันดิ
จะขึ้นข้างบนหรืออะไรพี่
เออ
ไอพี่นี่ก็ไปก่อนเลยไม่ถามเรื่องสุขภาพเลยเนี่ย
เนี่ยข้างหน้ามีบ้านหลังใหญ่อะ
คุณเอกมา
ก็ไปสิก็ไปกันเลย ข้างนอก ยิง
คุณเอก เอ้ยรอกูด้วย
สัตว์ไม่ตาย
<laughs> กระโดดตึงอยู่ตรงนั้น รถรถรถ รถมีน้ำมัน เรามีน้ำมันแล้วแต่ไม่รู้จะ
มันจะไปเชื่อ
ไม่มี
ขับยังไง
รู้สึกว่าจะ1 ทุ่มแล้วเนี่ยต้องรีบใจแล้วต้องรีบเข้าบ้านหลังใหญ่แล้ว
<laughs> บอกแล้วว่าให้พาอยู่ตรงนั้น ผมมีที่กั้นอยู่
ก็บ้านเล็กขนาดนั้นนะมันจะอยู่รอดได้ไหมล่ะ
เฮ้ยรอดได้ผมมีที่กั้นอยู่
ที่รอตายหา
จะไปอยู่บ้านนู้นใช่ไหมไปดิป่ะ
ว่า ว่า
เร็วๆเข้าอยู่ตอนมืดแม่งลำบาก ลำบากใจ
เขาวิ่งกันไปนู่นแล้วเรายังเดินตรงนี้อยู่เลย
อืม อีกสองนัดเดียวแม่งไอ้อ้วนจอดเลย รีบๆมาครับทางนี้ทางนี้ทุกคน
รีบไปเร็วเอาเฮ้ย
ไป
รีบไปเร็วกำลังจะมืดแล้ว
เฮ้ยพักละบ้านตรงนี้แม่งเลยจบเรื่อง
ไปเลยเดี๋ยวซอมบี้อาละวาด
ไป ไป
เออทำประตูเหล็กไงวะผมจำไม่ได้ละ
รีบหาอะไรมากั้นด้วย
โอ้โห บึม
มันมีวิธีทำประตูเหล็กอยู่อ่ะ
เร็วรีบมาเร็วรีบมาเร็วเดี๋ยวกัน
มีกันได้
รีบมาเร็วมาเร็ว รีบมาให้ครบดิ
เอากันเอากันกันกัน เออกันแม่งยังไม่ครับเลย เฮ้ยเรารอดเลยเว้ย
เฮ้ยระวังซอมบี้มันมาเยอะ
เอาโซฟา
มันทะลุหน้าต่างได้นะเว้ยต้องระวังไว้ให้ดี
จริงดิ
นั่นไง
ซอมบี้ทะลุหน้าต่าง
ใครทำอะไรหน้าตาแตกเลย อยู่บ้าน <laughs> อยู่บ้านวันนี้อีกว่า ไอ้โถส้วมก็มีนี่หว่า โอ้แม่ง
เฮ้ยเอาเก้าอี้ฟาดนะแกบอกนะ
ไม่ได้ไม่ได้ถ้าฟาดอะไรก็ฟาดนานแล้วล่ะวงหนักขนาดนั้น แม่งแค่อยู่บ้านแม่งก็จะเฮ้ยหน้าตา
Maybe we got to do better. Maybe we gotta do it together. Maybe we lost our way somehow.